ท่ามกลางเกลียวคลื่นแห่งทะเลอีเจียนและเมดิเตอร์เรเนียน เมื่อกว่า สามพัน ปีก่อน ได้ถือกำเนิดอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่วางรากฐานให้กับความคิด ศิลปะ และการปกครองของมนุษยชาติ อารยธรรมกรีก อารยธรรมที่ยังสะท้อนก้องมาจนถึงโลกปัจจุบัน
เรื่องราวเริ่มต้นที่เกาะครีต บ้านของอารยธรรมมิโนอัน ราว สามพัน ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาเป็นนักเดินเรือและนักค้า สร้างพระราชวังที่ซับซ้อนที่คโนซอส และวาดภาพเฟรสโกสีสันสดใสที่เล่าถึงเรื่องชีวิตและความเชื่อ จุดเด่นคือสังคมที่ค่อนข้างสงบและการค้าขายที่รุ่งเรือง ต่อมาบนแผ่นดินใหญ่กำเนิดอารยธรรมไมซีนี ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ไมซีนีมีความเข้มแข็งทางทหาร มีป้อมปราการขนาดใหญ่ และเป็นชนเผ่าอินโด ยูโรเปียนที่เข้ามาสร้างอำนาจ พวกเขาสืบทอดอักษรลิเนียบี และเป็นต้นเค้าของเรื่องราวมหากาพย์ของโฮเมอร์
เมื่อราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมไมซีนีล่มสลายลง กรีกเข้าสู่ยุคมืด ประชากรลดลง การเขียนสูญหายไป แต่จากเถ้าถ่านของความเสื่อมก็เกิดการฟื้นฟู เข้าสู่ยุคอาร์เคอิก ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ชาวกรีกเริ่มสร้างนครรัฐ หรือที่เรียกว่าโพลิส แต่ละนครรัฐย่อมมีอิสระเป็นของตนเอง เช่น เอเธนส์ สปาร์ตา โครินธ์ การค้าและการอพยพไปตั้งอาณานิคมรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้กรีกเริ่มมีบทบาทในระดับภูมิภาค
ในบรรดานครรัฐมากมาย มีสองนครที่โดดเด่นที่สุดคือเอเธนส์และสปาร์ตา เอเธนส์เป็นบ้านเกิดของประชาธิปไตยผ่านการปฏิรูปของโซลอนและคลีสเทนิส พลเมืองชายสามารถมีส่วนร่วมในการออกเสียงผ่านสภาและการประชุมของประชาชน แต่ในทางตรงข้ามกัน สปาร์ตาเลือกเส้นทางทหาร ประชากรถูกฝึกฝนให้เป็นนักรบตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในกรีก ทั้งสองนครรัฐจึงสะท้อนให้เห็นถึงขั้วแห่งการปกครอง วัฒนธรรม เสรีภาพ และปัญญา เพื่อปะทะกับระเบียบและพลังแห่งอำนาจ
ช่วง ห้าร้อย ถึง สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล คือยุคทองของกรีก คือยุคคลาสสิก ภายใต้การนำของเปริส เอเธนกลายเป็นศูนย์กลางของศิลปะ ปรัชญา และการปกครอง พาเทนอน บนเนินของอะโครลิส สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพีอะธีนา แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของด้านสถาปัตยกรรม งานละครของโซโฟคลิสและยูพิดิส สะท้อนถึงปัญหาของมนุษย์ ศิลปะ ประติมากรรม ความงดงาม และสัดส่วนสมบูรณ์แบบ แต่ในเวลาเดียวกัน สงครามก็ยังดำเนินต่อเนื่อง การทำสงครามกับเปอร์เซีย และการสู้รบภายในกรีกกันเอง เช่นสงครามเพโลโพเนีย ที่ทำให้อำนาจเอเธนเสื่อมลง
สิ่งที่ทำให้อารยธรรมกรีกยืนยงเหนือกาลเวลาคือความคิด โสกราตีสสอนให้ตั้งคำถามเพื่อแสวงหาความจริง เพลโตก่อตั้งสถาบันอะคาเดมีและเสนอทฤษฎีโลกแห่งอุดมคติ อริสโตเติลศิษย์เอกของเพลโตได้วางรากฐานตรรกศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่ส่งผลต่อโลกสมัยใหม่ ในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ยูคลิดเขียนตำราเรขาคณิตที่เป็นพื้นฐานจนถึงทุกวันนี้ ส่วนอาร์คิมิดีสค้นพบหลักการลอยตัวและสิ่งประดิษฐ์กลไกอัจฉริยะมากมาย
เมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชขึ้นครองอำนาจ เขาขยายอาณาจักรกรีกจากเมดิเตอร์เรเนียนไปถึงอินเดีย หลังจากที่เขาได้สิ้นพระชนม์ อาณาจักรถูกแบ่ง แต่วัฒนธรรมกรีกผสมผสานกับวัฒนธรรมตะวันออก เกิดเป็นยุคเฮลเลนิสติก เมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์กลายเป็นศูนย์กลางของการศึกษา หอสมุดอเล็กซานเดรียได้รวบรวมความรู้มหาศาลจากทั่วโลก นี่คือกรีกในรูปแบบสากล วัฒนธรรมที่ไม่ใช่เพียงของกรีกอีกต่อไป แต่เป็นสมบัติร่วมของมนุษยชาติ
แม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่า สองพัน ปี อารยธรรมกรีกยังคงเป็นรากฐานให้โลกสมัยใหม่ เราได้รับประชาธิปไตยจากเอเธนส์ ได้ความคิดเชิงปรัชญาและวิทยาศาสตร์จากนักปรัชญา ได้ศิลปะ สถาปัตยกรรม และวรรณกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจมากมายอย่างไม่รู้จบ อารยธรรมกรีกจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่อดีต หากเป็นแต่มรดกที่เรายังคงดำเนินรอยตามมาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับพวกเราคิดว่าการเรียนรู้อารยธรรมกรีกทำให้พวกเราเข้าใจว่าความเจริญของโลกปัจจุบันมีรากฐานมาจากแนวคิดของชาวกรีก ชาวกรีกได้ให้ความสำคัญกับการมีเหตุผล การคิดวิเคราะห์ และการมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และปรัชญาที่เน้นการแสวงหาความจริงอย่างมีเหตุผล ดังนั้นแม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี แต่มรดกทางความคิดของชาวกรีกยังคงมีคุณค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราสามารถพัฒนาตนเองและสังคมต่อไปได้